อีกหนึ่งที่ที่หลายๆคนมาเพื่อตกปลาโดยเฉพาะ เพราะมันมีปลาที่ค่อนข้างเยอะ แล้วก็เป็นหมายที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ กับเกาะช้างสิ่งที่คาดหวังและความเป็นจริง
Where do we go from here? Where do we go from here?
อยู่กันที่ทานตะวันรีสอร์ทนะครับ ก็เป็นเกาะช้างเลี้ยวซ้าย ซึ่งก็อยู่ซ้ายสุดของเกาะช้างเลยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าจะได้ปลาไหมนะครับ แต่จริงๆก่อนหน้านี้ไปตีมาเล่นๆก็ได้ปลาหมึกมาตัวหนึ่งนะฮะ ก็เลยลองถ่ายคลิปดู ลมค่อนข้างแรงนะครับ เหมือนรู้สึกว่าลมจะเปลี่ยนพอดีกับวันที่ผมมานะฮะ ก่อนมาได้เช็คกับทางรีสอร์ทแล้วว่าลมไม่แรง แต่ตอนมาแรงมาก ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้างกับ 4 วัน 3 คืนในเกาะช้างของผม
มีคนมาตกแต่เช้าเลยนะฮะ หรือยังไม่นอนก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเราไปแจมกับเขา เมื่อวานก็ตกอยู่กับเขานะ แต่ผมไม่ได้ถ่ายคลิปนะ เมื่อวานลอง test surf ดู
เกือบจะ 100% ของคนที่มารีสอร์ทแห่งนี้นะครับ คือมาเพื่อตกปลาหรือมาตกหมึกโดยเฉพาะ เนื่องจากว่ามันมีหมึกกระดองค่อนข้างใหญ่ แล้วก็มีปลาไซส์ใหญ่ๆเข้าอยู่ตลอดเวลานะครับ
เช้านี้นะ Micro Jig 30 กรัมนะครับ ก็เป็น ตรงนี้
ผมเชื่อว่าผมคงไม่ต้องอธิบายมากมายกับคำว่าลมแรงมันประมาณไหนนะครับ ผมว่าทุกคนได้ยินเสียง ambient ของลมที่เข้าในกล้องอย่างชัดเจนแล้วแน่นอนว่ามันแรงมากๆนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งอุปสรรคเลยกับการตกปลาของเรานะฮะ แล้วก็ทีมน้องข้างๆนะครับ เขาก็ตกเป็นเหยื่อสดก็ยังไม่กินเลยนะ รู้สึกว่าเขาจะมาตกตั้งแต่ตี 4นะ ก็ยังไม่ได้ปลากันเลยนะครับ ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้างนะฮะ วันนี้ผมจะโชคดีได้ปลาสักตัว2ตัวขึ้นมาก็ยังดีนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่า
นี้ Micro Jig ไม้เดียว ไอ้สากไอ้สาก เอ้ยปลาช่อนช่อนช่อนไม่ใช่สาก เอ้ยหรือสากวะ ตามกัดไอ้ตัวนี้อยู่ ตามกัดมุงอยู่
อ๋อ
ตามกัดไอ้เปียอยู่เมื่อกี้ปลาสาก
ปลาอะไรอะครับ
นี้อันนี้กับกระมุงแก้มบางครับ เมื่อกี้ปลาสากอยู่ตรงนี้เลยนะเอามาย่อนดูก็ได้นะ เยอะ ใช่เมื่อกี้มันไล่กัดตัวเนี้ย กระมุงแก้ม ไอ้เปียเนี่ยไซส์สวยนี่ ไซส์ใหญ่อยู่นะครับ ก็มีปลาสากลอยอยู่ข้างใต้เลยนะ เอาปลาป่ะครับ เอาป่ะ ถ้าไม่เอาผมปล่อย เห็นไหมมีเหยื่อสดเปล่าผมว่าหย่อนตรงนั้นเมื่อกี้สากมันไล่ไงไล่ตัวเนี้ย ไซส์ประมาณเนี้ย สาก
โอ้
นี่ไว้นี่เหรอ
ไซแวนอยู่ครับ
หรือว่า
ไอใส่สวิงไว้ก็ได้ครับ
โอเค
จริงๆแล้วตอนแรกก็ตกเป็นชุดใหญ่นะครับ เพราะผมก็คิดน่าจะลองดูปลาใหญ่ช่วงเช้าๆที่มาหาเหยื่อกินนะครับ ซึ่งก็โชคไม่ดีไม่มีปลากัด ผมก็เลยลองเปลี่ยนมาใช้ชุดเล็กนะครับ เป็นชุดอาจิก็ได้ไอเปียขึ้นมา ระหว่างที่ไอเปียมันขึ้นมาครับ มันมีปลาสากไล่กัดมันอยู่นะ ก็ทำให้ผมเปลี่ยนกลับมาใช้ชุดใหญ่อีกรอบนึงนะครับ แล้วก็มันก็เกิดเหตุการณ์นี้ตามมาหลังจากนี้เลย
<laughs> ไอ้สากเนี่ย ใช่มันอยู่ตรงเนี้ยตัวหนึ่งนี่ไงโอ้ยขึ้นติดอยู่นี่ว่ะ เดี๋ยวผมมาตักให้ สาก นั่นแหละไอ้ตัวที่ตาม นี่ยังอยู่นี่
หลังจากที่มั่นใจแล้วนะครับว่าคงไม่กัดเหยื่อปลอมและไอ้สากตัวนี้นะครับ ก็เลยเปลี่ยนกลับมาเล่นชุดเล็กอีกครั้งหนึ่งนะ แต่ว่าก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะได้ปลาใหญ่อะไรละ ตอนนี้ก็คือหาลูกเหยื่อเล่นนะครับ เพื่อให้น้องทีมข้างๆนี่แหละที่เขามาตกตั้งแต่ตีสี่เนี่ยนะครับ เพื่อให้เขาไปลอยเหยื่อเล่น เพื่อเขาจะได้ปลาใหญ่ขึ้นมา แล้วผมจะได้ไปชื่นชมกับเขาด้วยนะครับ
เกี่ยวหลังไหมพี่ <laughs> เกี่ยวหลังไหม เอาไปเกี่ยวหลังไหม ลูกเหยื่อลูกเหยื่อ
การตก micro jig นะครับ เหยื่อ micro jig ส่วนใหญ่จะเป็นแบบ asymmetric ก็คือไม่เสมอไม่เท่ากันนะครับทั้งสองด้าน มันก็จะเป็นเหยื่อกึ่งๆ slow นะครับ ก็เทคนิคการทำ action ก็มีไม่ได้เยอะมากก็มีการ jerk นะครับ การเขย่าทีๆหรือการยกขึ้นแล้วปล่อยให้มันตกให้ action ของเหยื่อมันทำหน้าที่ของมันนะครับ ซึ่งน้ำค่อนข้างแรงเนาะ แต่ว่ารู้สึกว่าเหยื่อก็ยังตกถึงพื้นได้นะครับ กับเหยื่อประมาณ 7 กรัม 10 กรัมนะครับ ผมก็อาศัยวิธีการยกแล้วก็ปล่อยให้มันตกเองนะครับ ก็คือให้ action เหยื่อมันทำงานได้เต็มที่นั่นเองนะฮะ วิธีนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่น่าสนใจที่สามารถเอาไปลองใช้กันดูได้นะครับ กับเทคนิคนี้ ชุดที่ผมใช้ตอนนี้นะครับจะเป็นชุดอาจิก็คือเป็นคันอาจิโดของ Major Craft นะครับแล้วก็รอกเกกาปิจิน X ที่ผมเคยรีวิวไปนั่นเองนะครับกับสาย PE 0.3 เนาะก็อยู่ที่ประมาณถ้าผมจำไม่ผิดก็อยู่ที่ประมาณ 2-4 ปอนด์ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าเล่นนะฮะถึงแม้ว่าน้ำจะค่อนข้างแรงแต่ตอนนี้ผมตีเหยื่ออยู่ที่ประมาณ 5-7 กรัมนะครับก็ตกลงไปถึงพื้นได้เคาะได้นะครับเล่นสนุกเลยทีเดียวแล้วก็ตอนช่วงนี้เหมือนมีปลาเข้านะก็จะได้ปลาอยู่ในช่วงถี่ๆเลยตีไปไม่กี่ไม้ก็ได้ปลาแล้วนะครับก็เดี๋ยวติดตามชมกันต่อเลยครับ อีกหนึ่งเทคนิคนะครับที่ผมใช้นะเพราะว่าตอนนี้ผมแคสออกไปนะครับแล้วก็ปล่อยให้เหยื่อตกถึงพื้นพอตกถึงพื้นปั๊บก็รีบเคาะต่อเลยประมาณ 3-4 ทีนะครับแล้วก็ปล่อยให้มันตกถึงพื้นก็เคาะอยู่อย่างนี้นะฮะซึ่งเดี๋ยวจังหวะที่มันกำลังโรยตัวตกนะครับหรือจังหวะที่มันกำลังจะเริ่มขึ้นมันมักจะมีปลาชาร์จเหยื่อนะครับก็จะเป็นจังหวะที่เราสามารถได้ปลานะครับแต่ว่าต้องระวังเรื่องความหย่อนของสายนิดนึงเนื่องจากว่าคันอาจิต่างๆส่วนใหญ่จะเป็นปลาย solid ปลาย solid เนี่ยรับรู้ว่าเวลาปลากัดได้ดีที่สุดก็คือตอนที่สายมันตึงนะครับใช้เทคนิคนิดนึงนะครับในการทำให้สายมันตึงหรือไม่หย่อนเกินไปนั่นเอง
ไม่ใหญ่ ก็อาจินะครับ ปลาไซส์เล็กๆ
ก็ตกมาพักใหญ่นะครับตั้งแต่6โมงเช้าจนถึงตอนนี้ก็ประมาณ9โมงครึ่งนะครับเกือบ10โมงละทีมด้านซ้ายผมก็เริ่มมาแล้วนะสายนิดหนึ่งนะครับเพิ่งมาตอนประมาณ8โมง9โมงเนี่ยฮะ
ไซส์นี้
กินข้าวเช้าเสร็จก็มาตกเหมือนกันนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่ค่อยมีใครได้ปลาใหญ่เลยซึ่งผมก็คิดว่าไม่น่าจะมีปลาใหญ่แล้วล่ะแล้วก็ฝูงปลาเล็กๆที่ผมตกอยู่นะครับก็รู้สึกว่าเริ่มจะซาซาลงจังหวัดการกัดก็ช้าลงนะครับก็คิดว่าน่าจะพอแค่นี้สำหรับวันนี้นะสำหรับวันที่2ของ
คิวนะเนี่ย
เกาะช้างเลี้ยวซ้าย
ยอมนะเก่าแน่นอน อาการนี้ นี่เอาลูกเหยื่อให้น้องเขานะ
สำหรับทริปเกาะช้างในครั้งนี้นะลมค่อนข้างแรงนะครับทีมน้องด้านขวาก็เปลี่ยนหมายเหมือนกันจากที่ผมตกเสร็จก็มาเจอกันข้างล่างเขาก็บอกว่าเขาย้ายหมายละเขาไม่ไหวกับลมนะครับค่อนข้างแรงผมเองก็ไม่ไหวเหมือนกันผมก็เลยคุยกับคุณชูนะครับเลยย้ายไปเกาะช้างเลี้ยวขวาแทนเพื่อไปพักผ่อนให้เต็มที่นะครับแต่ก็แอบแวบมาตกหมายบ้านเบ้าตอนเช้าอยู่นะฮะเพื่อจะมีปลานะครับก็ได้มาคุยกับน้าท่านหนึ่งเหมือนกันน้าก็บอกว่าเมื่อ 2-3 วันก่อนลมมันเปลี่ยนทิศนะครับแล้วก็ปลาใหญ่หายหมดเลยนะฮะก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ผมไม่ได้ปลาในทริปนี้นะครับแต่ยังไงก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ชมมาถึงตอนนี้นะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปผมไว้ด้วยนะครับแล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สาก <laughs>